จักแล้วเสียง
มนุษย์เราเกิดมา
แม่นหยังอีก
รักโลภโกรธหลงเป็นสิ่งที่ไม่ดี เรามาสำนึกบุญคุณของหอสละอีผู้มีพระคุณต่อเราด้วยเถิด
สาธุ
มันมาแต่โหนกระสือติ
แผล
ด้วยอำนาจของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จิตใจจำนง
องค์ต่อพระนิพพานขอให้ถึงดวงแก้วขอให้ข้าแก้วบ่วงมารขอให้พบศาสนาพระศรีอาน
ตลอดอนาคตการเบื้องหน้าด้วยเถิด
สาธุ
เฮ้ยมึงพากันเล่นดีๆเด้อสองผัวเมียอยู่อุดรไปเด้อเฮ้ย
มาตะบันผือ
มาจะบันผือดิ
เออข้าเจ้าไล่มาเริ่มเลยมาน้ำเสี่ยงของ
ห้าปอบเพื่อนน่ะนะ
บ๊อบบ๊อบเป็นละจะมาได้อีหาอีหาได้น้องหญิง
อัพเหรอ
เออ
ท่านพี่
ว่ายังไงน้องหญิง
ทำไมวันนี้คนเยอะจังเลยอ่ะ
เอ้ยมันเก็บบัตรถูกหรือยังไงเนี่ย
นั่นสิ
เห็นไหมเมื่อวานเนี่ย
อะไร
บัตรสองร้อยสี่สิบนะมีคนไหม
โอ้
เดี๋ยวจะให้ถามหน่อย
กันสามคนก็บ่ถือกันน้อยเนาะ
ใช่หลัง
อีกผู้หนึ่งว่านางแปลภาษาญี่ปุ่น
แม่มึงมาจับจีพีเอสไปใช้ระบาด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เอออีปอบนี่มึงเส้นอย่าง
เรากำลังรายงานชื่อให้ท่านยมพิบาล
มึงเขียนชื่อแรกใคร
โอ้
ชื่อแรกกับชื่อมึงไง
ไว้
พ่อใหญ่หลอดเลย
ต่อไป
ชื่ออีนั่น
สุดท้าย
กูชื่อยี่เวอร์
กู
เออไปด้วยกัน มาด้วยกันไปด้วยกัน ตายด้วยกัน
เอาขอเสียงคนอยากถึงเลขนะ
โอ้ยแม่มึงเฉียวพอไหมเจ๊
ถึงเลข
อีปอบตั้งใจมึงพ่อมาสั่นวันถึงลำพอนโอ้ยพี่น้องชาวอุดร
อย่าง
ไปซื้อจักบาทก่อน
อย่าง
เป็นแค่ไหนบ่พี่ทั้งหลอกออกมาเด้อออดซ่อนออดซ่อนของน้ำ
อ่อนซ้อนที่ไหน
ตลาดเจริญศรีที่นี่
ว้าว
ตลาดตลาดเมืองทอง
เออเมืองทองเจริญศรี
โอ้ตลาดทันสมัยเว้ย
แบบไหนเว้ย
โอ้ยระบบออโตเมติกโอ้ยถ้ากูเขอไปนั่งปุ๊บเออตดปุ๊บประตูเปิดเองมัน
อีผา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่น้ำเพราะไหล
น้ำอะไร
ก็เลยฉี่ไม่หันหลังแต่ว่ากูเข้าไปห้องแรกอีหลอดอีหาเมือกกูไปฉี่ก้อนพอแขนเนี่ยล้างจะได้กระล้างโอลงเอ้ยตานายให้ศูนย์หลังกูก็ฮือแขนเสียขึ้นนี่
ไม่ได้ไหนบ้างนี่
อือก็ยองยองยองพอขาดใจก็หนุ่มหนุ่มโดบเบิ้งคือสิเป็นฉี่ผู้เฒ่าวะป้านี่ก็ทอข้ามล่างลงเอ้ยคนเหลียวหอดตอนป้า ชิมเมืองบ่ เอาแค่กลุ่มพม่ามาบ่นี่
ไอ้บุ้ยไอ้กลุ่มพม่าเพิ่นก็มาคือกัน
เออมาหลายโผด
มาหลายมาหลาย
แม่ยกแม่ยก
ไอ้บ้านแข้งมาว่าไอ้บ้านแข้งมาบ่ แสดงมามาอยู่
ปากกันรถสูง
เออ
เออมาเบิด
เออ
โอ้เข้าเล่นตลกสามคนเท่า
นี่ยัง
ไปหาขายพัดคือเบิด
ไอ้อย่าไปที่ซื้อนะเว้ย
โอ้ยมาด้วยกันเป็นยังไงแล้วไปซื้อรถสามคันเหรอ
เนี่ย อยู่นี่เขาจะมาซื้อ
ที่ว่าแม่พัดผู้ใดซื้อพัดเนี่ย คุณอะเอายกพัดขึ้นเดี๋ยวบอสโจแจกรางวัลคนละหนึ่งหมื่น
โอ้โห
เอายกขึ้นมีไปมีมา มีไปมีมา
โอ้ย โลกเป็นบ้านะมันนอหานะ เอาขอเสียงคนที่ได้เงินดิจิตอลเนี่ย
ดิจิตอลที่แตกเพราะกูท้องปีหรอ บอกกันไหน เห็นไหม
โอ้โห
เป็นหนังเองยังอีก
แม่มึงน้ำท่วมทงผีหน้ามันมีหมองอยู่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอเวลาก่อนกูเอาเงินก่อน
โอ้ยเอารอด
เอาโลดพ้นไม่จิตมาท่านน้ำตัวนั้น
ว่ามึงว่าคือกูว่า
แนวไหน
นี่อีที่สองเนี่ย
เป็นยัง
อีห้านี่ย่างขอบ้านหมาบ่เฮาได้เนี่ย
มันเป็น
มันเห็นเนี่ยปากข้างเอสเวอยู่เนี่ย
มันเป็นอะไรมา
มันตัดสินใจพอถึงว่ากูสิเฮาหรือสิหอนเนาะ
เว้ย
อย่าง
มึงจำกูได้ไหมหมอ
เอาเป็นไผ่อีแพ้
มึงเจ๋เนี่ย
โอ้จำได้แล้ว
มึงเอาเงินมาใช้กูน่ะ มึงยืมเงินกูไปมึงใช้ไป
โอ้ยกูก็ใช้เบิดแต่มือหัวมากกูแล้วเนาะ
มันบ่แม่นแค่ชาติ เรื่องมือหนึ่งมึงเอากูมึงใช้หรือยัง
กายย่างว่ากูใช้เบิดแล้ว เจ้า เงียกที่ห้านี่ออกตืมแฉวซะว่าเหรอ
มึงใช้กูตอนไหน
มันว่าแม่นในความหมายว่ามึงยืมมันไปมือหนึงน่ะมึงใช้มันหรือยัง
มึงถามกูมึงเคยไหนจะแกบอกอีเก๋
เออ
มึงขึ้นแล้วกูถึงอายโคตรวะ
อาย
มึงถามหาแม่มึงตี โอ้ยปลอบ
โอ้
ใช่หละ
จดจดฐานนี้มันไว้ จดไว้จดฐานนี้มันไว้
สวัสดีค่ะบอสโจ
โอ้ย
เอาบอสโจจะไหนจะมาหวันเอาอยู่ในอยู่ในยูทูบก็จะมาใครลืมจังที
อีมันบ่แม่นบอสโจ
ผู้ใดเจ้านี่ผู้ใด
พ่อใหญ่หยุดพ่อโศกแหม่
ผมพยายุทธ
โอ้ยกับเบื้องหน้าเบื้องหลังเนาะ
ดังหลังเบื้องล่างสีดีให้
นี่ว่าหนึ่งทันล่องพวงกับยางเขามาบอกว่าโกรธก็เจ้าเสียก็จะไม่แกล้งความไว้
อันนี้หัวมงกุฎไฟ เมื่อวานนี่ไปไปยืนยุคคางท่านสอสอผู้นึงท่วงพอดี
ฮะท่านสสไทยท่านสส
สังกะสีนี่ไหม โคตรใหม่คอยว่าฉัน
คือได้ยินข่าวมามีเกมมีอย่างก่อน
มีเกมเจ็ดชุดเอาน้องเอมี่มาลูกมาเออพอดีมาทดสอบมัดสมองกันเป็นเกมบอกใบ้ทายคำนะครับคนหนึ่งใบ้คนหนึ่งทาย
ไม่ยังไม่เนี่ย
นี่บ่ไทยบ้านมาแข่ง
คนอย่างนี้มันคือรถแก่แก่แท้
ยังไงจะมาลดแก้เก็บเลย
ปูดหนาปูดหลังว่ะ นี่แหละยกมือขึ้นกันน่ะละมีมึงบัดนี้ละกูจะเศร้ากินต้มอึ่งอ่ะนะ
จะมาอีนี่เป็นอึ่งโต
ป้าดกูมาอยู่สาวหน่อยได้สามสี่เดือนเพราะก็หูว่าอีนี่มันพิการอยู่
พี่การจังไหน
ดาบมันมีสองเพียงเนี่ย
ว้าวคักว้าวแน่เนาะเอ้ามาเล่นเกมร่วมสนุกด้วยกัน เป็นเกมบอกใบ้ทายคำคนหนึ่งใบ้คนหนึ่งทายภายในเวลาสิบวินาทีครับ
ชิดดาว
เออต้องตอบให้ถูกนะครับ
เหรอ
ห้ามบอกตรงๆ ถ้าตอบไม่ได้บอกว่าผ่านเกมจะเดินต่อ
สิแข่งกับสองผัวเมียเนี่ย
เอ้าทางนี้สามทางนั้น ห้า
โอ้
เออเอาส่งตัวแทนมาครับทีมไหนเล่นก่อนมา
โอ้ยไอ้ที่นั่นเล่นก้อนเล่นเบื้องหน้าก็เป็นแบบมีสมอง
เอาสิโอ้
มันหลายคนกูที่เขาหนีหรอก
เขาไปยัง
เอาไปนอน
ไปนอนมันสิเขาไปล่างบังไฟ
อย่ามาหาดูถูกว่ากูบ่มีสมองเด้อ กูนี่แหละสมองหลายที่สุดแหละ
คือหูจักว่าสมองไหล
ตื่นเช้ามาออกฮอตตาไปเลยกู
มันฉี่ตาดอกนะ
นี่สมพ่อกูแค่มาเท่า
มาทีมไหนจะเล่นก่อน
ให้เล่นก่อนเลยเอา
เอาก็ได้
มา
ฮะ
มึงไปนั่งกับกูที่ใบ
เออ
มึงเบิ่งกูเด้อ
เด้อ
มึงเบิ่งกูเด้อ
สิบวินาที
แข่งกับทีมโหนกระสือกัน
เกมเริ่มครับ
อ้าวเชียร์กันพี่น้องอุดรจ๋า
วัดวัดวัด มีสี่ขา
มีสี่ขา
อ่าสี่ขา
อ่าคนเล่นไพ่
มันเป็นแมว
อะไร
เกมสัตว์ปีสัตว์มีสี่ขา
อ่าขี้เกียจ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จับแก้
ขี้เกียจ สี่ตัวดำดำตัวดำดำ
ตัวดำดำ
อ่ะ
มีสี่ขา
มีสี่ขา
ควาย ควาย
หมดเวลาครับ
อ่ะถูกปะ
โอ้ยแมงเลยหามึง
อ้าว
อีสันดาน อีปอบอีไก่เขือ
มาด่ากูยัง
มึงด่ากูควายหนัง
กูตอบว่าควายตัวดำดำสี่ขา
ตามึงไม่บอดจ้าง
อุ้ย มึงคือบ่เห็ดง่วงไอ้กูแน่
จะว่าง่วงจะว่าไม่โค้คือเก่าอ่ะล่ะ
อย่าเป่าเถียงกัน
เห็นว่ากูถือโกงกันไหน
อ่ะทีมต่อไปครับ
ไปไหนเบอร์มึง
เป็นสัตว์เป็นสัตว์มีสี่ขาคนเหล็กไฟครับ
เห็นว่า
เอออยู่แถวรถสาดบ้านกูเลยกระเราหกขา
เดี๋ยวมึงเอาเยอะกูได้อีรถสาร
นี่มองเขา
สิบวินาทีเกมเริ่มครับ
กูเสียมามึงตอบได้เบอร์
ตอบได้
เลย ขึ้นต้นด้วยคอควาย เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของคนเรา
เป็นอวัยวะ
ฟังฟังฟังดำดำยาวยาวปลายแหลมแหลมมีขนด้วย กูจักกูจัก
ว่าแล้วกัน กูเคยไปอมกูเคยไปอมที่หนองประจักษ์ด้วย กูเคยไปไปดู โอ้ย ดำดำยาวๆมีขน
หมดเวลาซ้อมนำหนามัน
โอ้ย เฉียงออกอมเลย ดำดำยาวๆมีขนเกาะ
แหกตาบ้างนะน่ะ
โอ้ยดำดำยาวๆมีขน ชิวคน
บ้านแมงผ้าอมคิว โอ้
เอ้ย
สมองอีหลีเนาะ ไปแม่
โอ้ยส่งคนฉลาดมาในหน้าได้นี่ไหม
ควายนี่ละสลาดที่สุดแล้ว
สิบวินาทีมา
หัวฟูอะไรหัวฟู
มึงเบิ่งมึงเบิ่งกูดีๆนะอ่ามา
เกมเริ่มครับ
อ่าง่ายนิดเดียว
ได้เบิดมาเลย
มึงดูกูนี่ อ้าวนี่
เครื่องบินเครื่องบิน
เอาเครื่องบินแม่มึงกี่บาทเนี่ย พ่อแม่น
อ๋อเครื่องบินตกเครื่องบินตก
แม่มึงละตายผู้หนึ่งอยู่ในหัน มันบ่แม่นเครื่องบินน้อยกว่านั้น
น้อยกว่านั้นอ๋อนกนกนก
ถูกแล้วนกถูกแล้ว
อ่า
อ่านี่นี่นี่
นกหี
โอ้ยบ่แม่นเอาไหม
มันเป็นหยัง นกบินขวบหี
บ่แม่นอีกนิดเดียวนิดเดียว นี่นี่นั่นนี่นั่น
หมดเวลา
โอ้ยอีปึกเอ้ยกูอยากฟาดแม่งจะบาดดิ
ปึกให้ปึกค่ะ
มันมีแม่งอยู่แต่นกความหีน่ะ มึงอ่านมึงดู นกแต่แต่ อันนี้ไม่ยัง
นก
อันนี้
แต่
นี่
แต่
มึงคือมาว่านกแต่แต่
สี่เส้นจะหีเนาะ
สมองมึงน่ะพาออกมึงจะได้เลย
โอ้ ยเป็นปึกให้ปึกขาดหลอดเอ้ยมึงอย่าตอบคือเขาเด้อนกหีผ่านมา ผ่านมานกบินขวมหีผ่านมา
มักเยอะเนาะไทยโนนสะอาด
เอาถามมา
สิบวินาทียังไม่มีใครถูกนะครับเกมเริ่มครับ
โอ้ยหลอดเอ้ยอันนี้ง่าย ขึ้นเป็นอวัยวะในร่างกายมนุษย์มันจะอยู่แผลทางหลังๆหนอกขึ้นต้นด้วยต่อเต่ามีสองหีบ
อ่า
เออมีขนด้วย มีรูเออแหล่ๆขึ้นต้นด้วยต่อเต่า เออตอบตอบตอบได้อยู่บอกว่านี่
ที่หาเขามันน่าเกลียดนี่
ตอบ
มันน่าเกลียด
ตอบรถขึ้นต้นด้วยต่อเต่ามีสองหีบตอบ
หมดเวลา ซ้อมนำหนา
มึงสิตอบอย่ามึงฆ่าอย่างหลอดแต่
อืม
โอ้ยมึงดูสิ มึง เอ้ยแบบนี้เนาะ
มีผู้เดียวที่ตอบถูก
ผู้ใดอ่ะ
อาจารย์แมนณดากทอง เลียผ้าดาก
น้องน้องน้อง
จ๋า
กูให้โอกาสมึงแค่นึงไป
โอเค
กูพี่
เออกระเจ้านั่นแหละคอยจะเป็นผู้ไป
ไปไป
มึงมึงเอาให้แน่นะเออมา
โอ้ยจะไม่เอาขึ้นปึกมาตอบดู
ระวังสิบวินาทีเริ่มครับ
สิบวินาทีแล้วเร็วหมดแล้ว อาชี
โมเมนซี่คอยคอยอ่านอยู่เดี๋ยว
ชี้ อ่า
มันอ่านว่ายังไงล่ะ
แนม
บอ
สังเกต
เดี๋ยว
เอาเรื่องมันจะห มดเวลา
อ่านบ่ออก
โอ้ยหนอ อ่า เอาผ่าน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 
ถูกต้องครับ
ไอ้ล่ะ
เอา
อุ้ยลิ้นวัด
โอ้ คุณบอกถือก้อนเนี่ย
เอามาจะถือถือย้อนพัน
วี ไอ้เจ้า ดีใจสำหรับทีมชนะแต่ทีมที่แพ้ไม่เป็นไรครับเรามีรางวัลสมน้ำหน้าให้คุณนะครับ สมนาคุณนะครับเป็นหม้อรุ่นใหม่ล่าสุดที่เราสั่งตรงมาจากต่างประเทศที่สามารถหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งได้
เนี่ย
มอด มอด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 
ไหนล่ะ มา
มอดแล้วมอดมอดมอด
แม่นหยังเวะ
กูบอกเขามอดไฟพุทธ
เอามึงเอินมอดมอดกูก็ว่ามันเอินกูฮิปฮอปอีกกัน
รอเนาะ
ส่วนทีมที่ชนะนะครับเรามีรางวัลให้เพราะช่วงนี้อากาศมันร้อนแต่ปีนี้คนเป็นฮีสโตรกหลายเพราะฉะนั้นเราจึงทำแอร์เคลื่อนที่ให้หนึ่งชุดใหญ่ครับ
คนละมือนะเขาสาม
ไหนมา
เออเอาดีกว่าบ่ได้หยังขอบคุณค่ะ
ฮะ
ขอบคุณคุณยายที่มาร่วมรายการนะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับจากบริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดโดย